สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret ครับวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights 2 นะครับผมหลังจากที่ เราลุยบทที่ 11 เนาะรอบนี้เราก็เป็นบทที่ 12 นะครับวันนี้น่าจะมีคลิปเดียวนะครับเนื่องจาก ผมเพิ่งกลับมาจากข้างนอกนะครับไปนอกบ้านมานะกลับมาประมาณเที่ยงคืนกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องไปนอนแล้วเราก็เลย แวะมาเล่น เซอินสักหน่อยนะครับและที่สุดก็ผ่านจนได้เนาะ ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับเนื่องจาก ติดเลือดไหลครับผม <laughs> แค่นั้นเองนะที่จริงเราไม่ค่อยอยากจะ
You dare stand in my way?
ไอ้นี่ สักเท่าไหร่นะครับแต่มันติดเลือดไหลติดเลือดไหลแล้วก็ตายนะครับผม เพราะว่าทีมที่ผมใช้นะครับเป็นทีม speedrun นะครับถ้าเอาจริงๆถ้าใครเล่นใน raid party นะครับก็ทีมประมาณนี้เลยนะครับผมไม่ใช้สกอตนะครับแล้วก็ใช้ damage 3ตัว damage 4ตัวเลยด้วยซ้ำนะครับ ตัวขัดบอส1ตัวเนาะประมาณนี้โอเคก็ ขออนุญาตแนะนำเลยแล้วกันนะครับ Mastery ที่ผมใช้นะครับก็เป็น 55 35เขาเรียกว่าไงปกติผมใช้ 55 35 เป็นป้องกันเนาะรอบนี้คือโจมตีหมดเลยนะครับส่วนเลเวล 25 นะครับผมใช้เป็นเพิ่มพลังโจมตีของพันธมิตร 3% นะครับเพราะว่า ตัวละครเราจะประกอบไปด้วย สายโจมตี2ตัวสายสมดุล1ตัวแล้วก็ สายยิงไกล1ตัวเนาะเพราะฉะนั้นใช้ 3% น่าจะคุ้มที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวละครนะครับผม ก็จะมีจัดประมาณนี้นะครับรูปแบบของ ในด่านนะครับมันจะเป็นรูปแบบพื้นฐานเนาะรูปแบบพื้นฐานก็คือแถวกลางเพิ่มความเร็วนะครับแถวหลังเป็นลด cooldown เนาะแล้วก็แถวหน้าเพิ่มพลังป้องกันนะครับมันไม่ใช่แผน critical อะไรแบบนี้นะครับก็ คุณควรอัพด้วยนะรูปแบบพื้นฐานครับอัพให้เต็ม10นะครับเพราะว่า ด่านไหนที่มันล็อกตัวมันจะเป็นเปลี่ยนเป็นรูปแบบพื้นฐานนะครับผม แล้วก็ในนี้ผมไม่มีเลนแดงนะครับถ้าใครมีเลนแดงเนี่ย จะได้อภิสิทธิ์นิดนึงตรงที่เลนที่บอทบังคับให้เราเล่นนะครับมันจะใส่ของที่ตัวเราใส่อยู่คือมันจะเอาตัวของเรามาให้แต่ว่าถ้าคุณไม่มีเลนแดงเนี่ย มันก็จะเป็นเซตของบอทไปเลยคือเป็นแบบ พลังอะไรอย่างนั้นก็คือเป็นค่าของที่ AI เขาทำให้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันใส่อะไรใส่เซตไหนเนาะ แต่เราก็จะมาแนะนำ3ตัวที่ผมเล่นนะครับนั่นก็คือ ตัวแรก ลาเชลนั่นเองนะครับผมแน่นอนลาเชลจะเป็นแทงค์นะครับแล้วก็ ทำหน้าที่ boost damage ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะใส่เป็นเซต เพิ่ม level skill นะครับ เซตเพิ่ม level skill เนี่ยจะทำให้ลาเชล skill ของลาเชลเนี่ย ลดเกราะบอสแล้วก็เพิ่มความเสียหายของบอสนะครับจะทำให้มัน เปอร์เซ็นต์เยอะ debuff บอสเยอะขึ้นนะครับผม ก็นี่แหละสำคัญนะครับ ส่วนตัวต่อไป damage หลักนะครับ ตัวแรก damage หลักเรามี 2 ตัวนะครับ damage หลักตัวแรกคือเดลโลนนั่นเองนะครับผมเดลโลนก็ ใส่เป็นเซตโจมตีนะครับ แล้วก็เป็น ต่างหูเป็นยอดมนุษย์สร้อยคอเหนือชั้นนะครับ แล้วก็แหวนเป็นอวาแลนนะครับผม ก็ boost เต็มที่ boost โจมตีเต็มที่นะครับ แล้วก็ damage หลักตัวที่2นะครับ นั่นก็คือโคเซตนะครับโคเซตผมจะใส่เป็นเซต speed นะครับเซต speed ทั้งเซตนะ เพราะว่า ผมมองว่าเซต speed ผมอะ แรงกว่าเซตคินะครับ ของผมนะ แค่ของผมนะ เพราะว่าเซตคิผมไม่มีอาวุธ200,000ขั้น5นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผมมองว่าใส่ speed ครบ5เนี่ยแม่งโคตรเฟี้ยวเลยนะครับ เป็นโคเซตที่ยิงรัวมากๆนะครับ เป็นโคเซต full auto นะ ผมเรียกอย่างนั้น ก็ประดับจะเป็นต่างหูยอดมนุษย์นะครับสร้อยคอเป็นสร้อยคอเหนือชั้นนะครับ แล้วก็แหวนเป็นชาเลออสนะครับ แน่นอนที่จริงใส่เป็นอวาแลนก็ได้แต่ผมไม่มีนะ ผมมีแค่ชาเลออสนั่นแหละ ใครมีประดับอะไรที่มันแรงๆ กว่านี้ก็ใส่ได้นะครับ แต่ที่แนะนำคือ เหนือชั้นน่ะของผมใส่เหนือชั้นมันเลยเล่นง่ายนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สัตว์เลี้ยง นะครับ ผมยืมเดลโลนมานะครับ ตัวเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ ผมไปลบเพื่อนใครไม่รู้นะครับ ที่เป็นเดลโลนออกไปนะฮะคนหนึ่งเนาะก็เหลือเดลโลนไว้ใช้งานแค่คนเดียวนะครับ ก็นี่แหละ มีเดลโลนแหละคนเดียว ใช้ไปแล้วนะครับ ผ่านไปเมื่อกี้นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ น่าจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยว ให้ไปดูกันนะครับว่า ดันนี้มันเล่นยังไงนะครับผม มันไม่ได้ยากอ่ะ มันเล่นเหมือนกับ ใน raid party เลยนะครับ ประมาณนั้นเนาะ โอเคไป มาครับ จังหวะแรกนะครับ จังหวะมันคือถ้าเล่นทีมแบบผมนะ ต้องเล่น เขาเรียกว่าไง ถ้าเล่นทีมแบบผมเนี่ย ถ้าราเชลจะใส่พวกประดับอมตะหรือตายเกิดเงี้ยก็โอเคนะครับ ใส่ไปเลยนะ เพราะว่าราเชลมันมีหน้าที่ไว้แทงแล้วก็ตายไปเพื่อล้างสถานะตัวเองนะครับ แต่ถ้าคุณจะเล่นแบบผมเป๊ะๆ ซึ่งไม่น่าจะมี <laughs> ก็ผมไม่ได้ใช้อมตะกับล้างสถานะเนาะไอ้ตายเกิดเนาะ ผมก็จะใช้เดลโลนครับแน่นอนเดลโลนจะเป็นหน้าที่คือ ฮิวเพิ่ม damage เพิ่มความเสียหายแล้วก็ล้างสถานะนะครับ เราจะกดหลังจากที่ราเชลโดนตีครบ3ครั้งแล้วนะครับผม พอ3ครั้งปุ๊บก็กดล้างสถานะนะครับ แล้วก็ต้องมาลุ้นกันว่า บอสจะออก skill อะไร โอเคไปดูกัน มาถึงผมเลือกเป้ารอนะครับผม ถ้าลูกน้องเกิดมา ก็จะคลิกยืนยันเป้าทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ บอสโดนตี นะครับผมครบ ไม่ใช่ราเชลโดนตีครบ2ครั้งนะครับ นี่ครับดูนะ ครั้งที่1ครั้งที่2 คือที่จริงมันโดนเป็น3ครั้งแล้วแหละตั้งแต่วิ่งมามันก็โดนไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับอันเนี้ยพอมันเหลือเลือดแค่เนี้ยแล้วพร้อมกับ stack เลือดไหล2อันนะครับผมจะกดใช้ สัตว์เลี้ยงนะครับผมเพื่อฮิวแล้วก็ ล้างสถานะเลือดไหลของ ลาเชลนะครับไม่ให้ลาเชลตายนะครับ หลังจากนั้นนี่ครับบอสจะใช้ท่าตวัดนะครับไม่ซ้ายก็ขวา ก็หลบตามสภาพเลย หลังจากนั้น พอเราหลบแล้วเนาะไม่ซ้ายก็ขวานะครับหลบแล้วให้รีบวิ่งเอาลาเชลนะครับมายืนอยู่หน้าบอสนะครับเพื่อ ลุ้นให้บอสออก skill หมู่ที่เป็นทางตรงนะครับคือถ้าบอสออก skill ไอ้ ที่เป็นยิงใส่ลาเชลแบบโดน 100% เนี่ย อันนั้นต้องมาลุ้นอีกทีว่าติดเลือดไหลหรือเปล่าแต่ถ้า บอสออก skill ตวัดตรงๆแบบนี้นะครับเนี่ย แบบเนี้ย คือให้เราเตรียมนะครับผมเตรียมแบบมายืนปุ๊บแล้วก็ รอหลบ skill นี้เลยนะครับหลบโดยเฉพาะเลยนะครับผมหลังจากที่หลบ skill นี้ไปแล้ว ถ้าบอสมันออกเป็น skill นี้นะครับ skill การสับดาบต่อไปจะเป็นข้างหลัง ข้างหลังบอสนะครับนั่นก็คือเราอะต้องเอาแท้งเราอะไปยืนอยู่กับเพื่อนๆนะครับผมเพราะว่ามันจะสับไปข้างหลัง แต่ถ้ามันยิงหา ลาเชลแบบตรงๆไม่ใช่ท่าเนี้ยคือถ้ามันไม่ใช่ท่าหมู่แบบเนี้ย เรายังไม่ต้องเอาลาเชล เรายังไม่ต้องเอาลาเชลไปยืนกับเพื่อนๆนะครับเราต้องเอาลาเชลยืนแถวๆนี้ก่อนเพื่อรอให้บอสใช้ท่าฟันก่อนนะครับเพราะว่ามันจะฟันไปทาง ตัวแทงนะครับอันนี้คือมันจะฟันทางตรงข้ามตัวแทงเนาะเพราะฉะนั้นถ้ามันออกท่าเนี้ย ให้เรารีบ หลบนะครับแล้วก็เอาตัวแทงไปยืนกับเพื่อนๆนะครับปึ๊บเดี๋ยวมันจะออกท่าฟันนะครับเห็นไหม มันจะออกท่าฟันไปคนละด้านกับตัวแทงนะครับนั่นก็คือข้างหลังมันเนาะ หลังจากนั้นผมก็จะ confirm บอสเอ้ยเขาเรียกว่าไงนะ confirm ไอ้เป้าหมายอีกรอบหนึ่งนะครับ เวลามัน ulti มันจะได้ ulti ใส่บอสนะครับหลังจากที่มันต่ำกว่า 80% เราก็มาขัดบอสตามปกตินะครับพยายามขัดให้ติดวงกลมด้วยนะ ปึ๊บ นี่ครับ สิ่งที่ควรต้องทำ คืออะไร คือควรเอาลาเชลออกจากตีนบอสก่อน แล้วค่อยสลับไปเลนนะครับ เพื่อเอาเลนไปยืนให้ใกล้บอสที่สุดเลนจะเป็นคนแทงนะครับผม ลาเชลเราจะไม่แทงนะครับลาเชลจะเป็นตัวทำ damage และเราจะให้เลนแทงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลาเชลหลบนี่ครับลาเชลหลบออกมา สลับไปเลน รอครับผมเนี่ยพอเลนเท้าแตะพื้นปุ๊บให้รีบเดินเลนเข้ามา ให้รีบเดินเลนเข้ามาหาบอสให้ใกล้ที่สุดนะครับแล้วตัวแท้งอ่ะจากคำว่าลาเชลข้างบนนะครับจะเปลี่ยนเป็นเลนเนาะ นี่อันนี้คือผมรีบเดินด้วยนะไม่ให้มันใช้ ulti ก่อนนะแล้วก็ยืนยัน confirm เป้าหมายอีกทีก็ได้นะครับ มันจะตีเลน2ทีครั้งที่1อันนี้มันครั้งเดียวหรือ2ครั้งนี่แหละแล้วมันจะสลับซ้ายขวานะครับผม นี่ครับถ้ามันออกท่าหมู่ให้เรายืนกับเพื่อนนะ อันนี้ผมหลบไม่ทันนะครับก็ตายไป แต่ว่า ดวงดีครับที่บอสใช้สังหารข้างนะครับทำให้ผมหลบได้ง่ายๆแล้วมันไปมองละเดลโลต่อนะครับผม โอ้สับซ้ายสับขวาครับ ปึ๊บนี่ครับเนี่ยผมหลบไม่พ้นอีกนะครับ อันนี้ผมก็เลยต้องมันเปลี่ยนเป้าเป็นโคเซตนะมันก็เลยสับไปทางนู้นนะครับผ่าน <laughs> ไงโอเคผ่านแบบ ดวง ใช้ดวงนะครับถึงจะมีตัวตายไปทั้ง2ตัวแต่ก็ ยังโอเคอยู่ โอเคประมาณนี้นะครับ คือถ้าอยากดูแบบละเอียดละเอียดนะครับอันนี้คือมันละเอียดแล้วแหละแต่คือ อาจจะงงๆเนาะก็พยายามดูอีกดูใหม่หรือไม่ก็ พอดูแล้วลองไปสังเกตบอสดูครับแล้วลองเล่นดูนะครับมันจะเป็นอย่างที่ผมบอกกันแหละ คุณอาจจะนึกภาพไม่เห็นนะไม่เห็นภาพที่ผมพูดนะครับแต่ถ้าคุณไปเล่นเองอ่ะ คุณจะรู้เลยว่า มันเป็นยังไงนะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วก็มันยังมีอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปในด่านยากมากนะครับกับคลิปชั้น15นะครับแนะนำว่าคือถ้าอยากแท้งเป็นนะครับหรือว่าอยากเข้าใจบอสนะไปดูเลยไปดูอันนั้นเลยก็ได้นะครับอันนั้นอธิบายไว้อย่างชัดเจนแล้วก็อันนั้นใช้สกอตใช้อะไรตามปกติด้วย อันนี้เราจะเล่นแบบ speedrun นะครับจะได้ผ่านไวๆเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับเซอินนะครับของรางวัลนะครับก็คือไอ้ลูกแก้วใหญ่ๆนะครับความทรงจำที่ถูกลืมนะครับก็ไปค้าประดับได้นะครับผม นี่ค้าประดับเลยสุดยอดบอกเลยว่าสุดยอด แล้วเราจะคราฟอะไรดีล่ะ <laughs> เนี่ยสร้อยคอ เราจะคราฟสร้อยคอหรือเราจะคราฟ ไอ้นี่ดีล่ะเดี๋ยวคราฟซะหน่อยแล้วกันนะ ต่างหูแหวนสร้อยเหรอ คราฟแหวนดีกว่าอย่างนี้ เดี๋ยวดูก่อน เครื่องประดับปั๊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 บ แหวนน่าจะดีที่สุดไม่แหวนก็สร้อย แต่ว่าสร้อยเรามีเหนือชั้น2อันแล้วงั้นเอาแหวนดีกว่า เอาแหวนแล้วกันผมหาแหวนนะตัวทิตันกับจูจูนะครับเดี๋ยวถอดทิตันกับจูจูออก มาคาให้ดูกันสดๆเลย ทิตันถอดแหวนทิ้งปั๊บ จูจูถอดแหวนทิ้งไอแหวนไอพวกนี้ผมไม่เอานะ <laughs> นี่ครับใบเรียกแหวนตำนานนะครับมา โอ้โหมาดูกันว่าจะได้อะไรผลิตปั๊บ โอเคครับผม ใบเรียกแหวนตำนานครับอันไหนวะ นี้สิโอเค โอ้เอาจริงๆนะครับผม ขอ อะไรก็ได้จะตายเกิดก็ได้อมตะ ตายเกิดก็ได้โทสะก็ได้ ลด cooldown มีแล้วแต่ก็ได้เอามาก็ได้แล้วก็ที่อยากได้จริงๆคือยอดมนุษย์นะครับเพราะว่าผม ต้องการหายอดมนุษย์อยู่นะช่วงนี้เนี่ยอยากได้แค่นี้นะครับเนี่ยใน4แถวนี้นะ จันทงจันทาอะไรไม่เอาไม่อยากได้หรอกเนี่ยไอ้พวกไม่อยากได้เนี่ยเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา อันนี้อะไรลดแถบ ultimate เหรออ๋อลดความเสียหาย เพิ่มแถบ ultimate นี่โจมตี2ครั้งเพิ่มแถบ ultimate อันนี้เหนือชั้นก็โอเคนะเหนือชั้นก็อยากได้นะครับ แต่ช่างมันเถอะมันจะได้อะไรก็แล้วแต่นะไป จันทรา <laughs> จันทราก็ดีจันทราก็ดีนะครับเหมาะไว้ใส่ให้ เขาเรียกว่าไงนะไว้ใส่ให้ตัวรอง damage รองนะครับเนื่องจากจันทรา มีลดพลังป้องกัน 5% นะครับอย่าดูถูกมันนะ ลดพลังป้องกัน 5% เลยนะคือ มันสามารถทำ damage ให้เราเพิ่มได้อีกตั้ง 5% นะครับ ที่จริงจันทราก็เป็นประดับที่ควรเก็บไว้นะครับแต่ถ้าจะ craft หรือว่าอะไรเงี้ยไม่ควรเอามา แต่ถ้ามัน drop มันอะไรแล้วคุณแบบไม่รู้จะเปลี่ยนไปทำไมก็ เก็บไว้ใช้กับตัวรองก็ได้นะครับผมมันจะทำให้บอสนิ่มลงเยอะนะครับก็เดี๋ยว อาจจะได้ใช้เนาะในบอสอีวานนะครับก็โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ